ไง
ไอ้บ้า ไอ้โจรไม่มีสมองจะบ้าหรือไงเนี่ยฮะไม่รู้ไหมว่าฉันเนี่ยนะฉันเนี่ยเป็นเจ้า ฉันไม่ใช่ช่างฉันไม่ได้พกสว่านมาหรอกย่า
เขาเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย
สว่านไงไม่จะมาปล้นสว่านฉันบ้าปะเนี่ย
แม่ กลัวจะหูดับแล้วมั้ง
อะไร
ฉันบอกว่าปล้นสวาทไม่ใช่ปล้นสว่าน สวาท
สว่าน
ใช่วอแหวนสระอาด
นี่มึงเรียนจบที่ไหนเนี่ย
ก็กูเป็นโจรทำไม
เออ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรหลีกทางฉันไปเลย
เฮ้ยจะไปไหนแล้วจะรีบไปไหนฮะ
จะรีบกลับบ้าน
จะรีบกลับบ้านเหรอเธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆนะ
ใช่นะสิ ก็ปล่อยฉันไปไง
เธอฟังไว้นะฉันจะจับเธอปล้ำทำเมีย
น่าเกลียด
ปากเหรอ
แต่ต้องตัวฉันนะ
เคยรอดสักเรื่องไหมล่ะ
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนลงมาปืน
ไปไหน
โจรป่า
ไปไหนกันนะไปไหนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดลงไปแล้วมั้ง
เขาให้รางวัล
เสียงดัง
ยังจะทะเลาะกันอีกเอาตังค์ก่อนไหมพวกคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โหนี่เธอเอาปืนใหญ่มายิงฉันเลยเหรอเนี่ย
ไม่มันช็อต
ขอบคุณนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ปล่อยไม่ได้ ต้องไปตัวการเข้าซ่องโจร
ไม่พอมีผัวเลย
ใครเขาจะไปทำอะไรมึงอ่ะ
ก็คุยเดียวแน่นอน ยังไม่พร้อมเลย
ขอบคุณนะครับ
ปูนนี้นะ
พี่เทขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปไหนใครเขาทำอะไร
ไปเอียนะครับพี่ทา
รถทะเบียน4ขอไข่ทอถุง7ตอง2กรุงเทพขยับรถด้วยครับ
จงอย่ามาทำป่าเถื่อน ดึงป่าปืนไอ้โจรป่า จะร้ายเงาหัวถ้าสร้างปัญหาเพราะรู้ว่าข้าเอ้ยเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี อย่าทำเป็นยี เป็นยวน
อย่านะ
ขืน เล่นลิ้นมาตีรวนมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า
อยากลองดิเหรอ
ผ้าให้เป็นผี ถ้าไม่หยุด จู้จี้ กวนใจ
เอามือสกปรกแกออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย โอ้ยไอ้ดาวอย่ายอมตบหน้ามึงเพื่อน
ตบหน้า
เฮ้ย
ตบหน้าเหรอ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นี่คนที่ใส่ไม่ดีอย่าฉันบอกว่าอย่าไงฉันดึงหูแกเดี๋ยวนี้แหละโจรบ้าไอ้คนที่ใส่ไม่ดี นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยไม่ปล่อยให้ปล่อยไง
เฮ้ย
โอ้โห
นี่แกบังอาจจูบฉันเหรอ มานี่
โอ้โห แทงเรา
อุ้ยเจ็บเหมือนกันเลย
ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว
ถ้าท่านเข่าให้เอง
อย่านะอย่านะ ช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
หนูไม่รอดแล้ว
จูบกันไปฉันรวย จูบกันไปฉันรวย
ฮะ อย่า
โอ้โห เป็นไงบ้างเพื่อน
หมดแล้วพรหมจารีกูอะ
เฮ้ย ไปโจร
เฮ้ย อะไร เฮ้ย
โจไม่ต้องกลัว
โอ้โห นี่มีจู่คืนนั่นเหรอเนี่ย
แกรักชาเล็กเหมือนกันใช่ไหม แกบอกฉันมาดีๆนะ
ไม่มี ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ
นี่ น่าเกลียดจริงๆเลยมาจูบฉันได้ยังไงฉันเป็นเจ้าเป็นนายนะ
เป็นไรปากซีดเชียว ปากหายไปไหนหมด
เป็น เรื่องของฉัน
อยู่บนหน้า